ก็ขอกราบสวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับวันนี้เบอร์ช่อง Moto FOGAS อีกเช่นเคยนะฮะสำหรับคลิปนี้เราก็อยู่ในเกมหาเงินเข้า TrueMoney Wallet มาใหม่อีกแล้วโอ้โหมาอะไรทุกวันเลยนะทุกคนคลิปก่อนหน้านี้ผมก็ทำการอัปเดตแอปPlayCash ไปแล้วนะทุกคนก็สำหรับใครที่ยังไม่เคยเล่นมาก่อนนะครับก็ย้อนไปดูในช่อง Moto FOGAS ได้เดี๋ยวคลิปนี้เราจะมาดูกันนะครับเกี่ยวกับแอป CoinCash ทุกคนโอ้โห เหมือนกันเลยนะทุกคนแต่เป็นการถอนเข้า TrueMoney Wallet เป็นรูปแบบเหรียญทองนะสำหรับใครที่อยากเล่นเดี๋ยวผมจะทำการทิ้งลิงก์ไว้ใต้ล่างคลิปละกันคนเล่นไม่เยอะนะครับเผื่อใครที่อยากไปเชิญเพื่อนลองดูอยากเอาไปเล่นลองดูมาดูกันนะครับเดี๋ยวคลิปนี้จะมาสอนการหาคะแนนด้วยคลิปที่แล้วมีคนถามเฮ้ยพี่เปิดทิ้งไว้ยังไงทุกคนหาเหรียญยังไงนะเดี๋ยวคลิปนี้จะมาสอนเพื่อนละกันนะก่อนอื่นนะครับเดี๋ยวเราจะมาดูกันก่อนนะครับการถอนเข้า TrueMoney Wallet เดี๋ยวเราจะทำการเช็คอินกันก่อนนะครับกดที่เหรียญนะทุกคนนี่จะมี ตรงเหรียญอยู่นะนี่กดคลิกเข้าไปหลังจากนั้นให้เพื่อนทำการกดเข้าสู่ระบบคำว่า Google ตรงนี้นะคะให้เพื่อนทำการกดคลิกเข้าสู่ระบบได้เลย หลังจากที่เพื่อนทำการกดคลิกเข้าสู่ระบบเรียบร้อยนะครับก็จะเจอหน้าตาแบบนี้นี่แหละเพื่อนๆจะได้รับจำนวน50คะแนนนะครับก็จะได้รับเพิ่มมาดูกันนะครับสำหรับการถอนเข้า TrueMoney Wallet กันนะการถอนขั้นต่ำสำหรับแอป CoinCash นะฮะจะถอนขั้นต่ำอยู่ที่10 บาทใช้คะแนนอยู่ที่ 1,400 คะแนนนะครับเพิ่มขึ้นมาอีกหน่อยก็จะเป็น 2,800 คะแนนแลกได้อยู่ที่ 20 บาทนะครับเพิ่มขึ้นมาอีกหน่อย50 คะแนนแลกได้อยู่ที่ 7,000 คะแนนนะครับโอ้โหเพิ่มขึ้นมาอีกหน่อยทุกคน200 คะแนนนะครับก็จะอยู่ที่ 28,000 คะแนนเพื่อนๆรอไปเล่นดูได้นะก็อัปเดตมาใหม่นะครับเกมนี้แล้วก็สูงสุดเลยก็จะเป็น500 บาทนะครับแลกได้อยู่ที่ 70,000 คะแนนนะครับมาดูสำหรับการหาคะแนนกันดีกว่านะครับว่าการหาคะแนนจะเป็นยังไงนะเผื่อใครที่สนใจเฮ้ยพี่เปิดทิ้งไว้แล้วมันจะหาคะแนนยังไงนะคะให้เพื่อนนะทำการกดคลิกเล่นเพื่อสร้างรายได้นะครับโอเคเดี๋ยวเราทำการกดเปิด ใช้งานกันก่อนนะโอเคนะครับตอนนี้ผมก็ได้ทำการกดคลิกเข้าสู่ระบบเรียบร้อยนะสังเกตนะครับนี้ทุกคนเมื่อเรานะครับทำการกดคลิกเล่นเข้าไปนะทุกคนหรือทำการดาวน์โหลดเข้าไปนะครับสังเกตจะมีคำว่าเลเวลอยู่นะทุกคนแล้วก็เวลานะครับ in 1 นาทีนะครับ in 1 min นะทุกคนประมาณนี้นะถ้าออกเสียงผิดต้องขอโทษด้วยละกันนะทุก1นาทีเพื่อนๆจะได้รับทุก4 coin หรือประมาณ4คะแนนนะครับเพื่อนๆเลือกเล่นได้เลยนะว่าจะเล่นเกมไหนเกมซ้ำๆก็มีเช่นกันนะครับเดี๋ยวเราจะมาดูกันนะว่าเราจะสามารถทำการถอนได้หรือเปล่านะครับกดคลิกที่ Play Now นะครับเพราะว่า Play Now ตรงนี้นะนี่แบบนี้นะให้เพื่อนๆทำการกดคลิกดาวน์โหลดนะครับ มาดูกันว่าเราจะสามารถหาคะแนนได้ไหมนะครับ ตัวนี้นะครับก็ไฟล์ไม่เยอะนะทุกคนไฟล์ไม่เยอะไม่เกิน 50 MB หรอกทุกคนลองไปเล่นดูได้ มีเฉพาะ Android นะ ส่วน iOS ไม่สามารถทำการเล่นได้นั่นเองลองไปเล่นดูได้นะ เดี๋ยวผมทำการทิ้งลิงก์ไว้ใต้ล่างคลิปและการถอนเข้า True Money Wallet เดี๋ยวเรามาลองดูกันนะว่าเราจะสามารถหาคะแนนได้ไหมนะครับเผื่อใครที่งงนะเฮ้ยพี่มันจะหาได้จริงไหมนะคลิปนี้มาลองดูกันนะว่าจะสามารถหาได้จริงๆไหมมาลองดูนะ ตอนนี้ก็อยู่ที่ 82% นะครับใกล้จะเต็มแล้วนะเน็ตของเราก็แรงพอสมควรอยู่นะทุกคน ตอนนี้นะครับก็รอการติดตั้งนะครับ มาดูกันว่าเราจะสามารถเล่นได้ไหมก็ทำการกดคลิกเล่นนะครับ กดเข้าสู่ระบบแล้วนะทุกคน พวกนี้นะครับเกมพวกนี้เป็นแค่เกมที่เราไว้ทำภารกิจเท่านั้นนะครับ ไม่ใช่เกมที่เราเล่นแล้วจะสามารถหาเงินเข้า TrueMoney Wallet ได้นะ มาดูกันนะครับ เดี๋ยวเราทำการกดไปที่แอป CoinCash กันดีกว่านะครับ ว่าเราจะเจอภารกิจตรงนี้ได้ยังไง ตอนนี้นะครับผมก็อยู่ในแอป CoinCash นะครับ ให้เพื่อนนะครับทำการกดเพื่อสร้างรายได้กดคลิกเข้าไปเหมือนเดิมเลยนะครับ ตัวนี้สังเกตด้านล่างนะครับ จะมีเมนูอยู่ 2 เมนู เมนูแรกนะทุกคนที่สังเกตเห็นง่ายๆเลยก็จะเป็นรูปแว่นขยายนะทุกคนรูปแว่นขยายนะ แล้วก็จะเป็นรูปหัวใจทุกคนนี่รูปหัวใจตรงนี้นะครับ กดคลิกเข้าไปตรงนี้นะ หลังจากนั้นนะครับลองเช็คดูนะครับคะแนนนะทุกคนหรือเกมที่เพื่อนเล่นอยู่นะ จะโผล่ขึ้นมาตรงนี้ถ้าไม่โผล่นะครับให้เพื่อนทำการกด reset แอปเลยทุกคนกดคลิกออกแล้วก็เข้าใหม่นะไม่ใช่ไม่งั้นก็ปิดเครื่องแล้วก็เข้าใหม่นะ หลังจากนั้นจะโผล่แบบนี้ขึ้นมานะครับ ก็จะเป็นรายละเอียดนะครับว่าเราเล่นอยู่ที่คะแนนเท่าไหร่นะ แล้วก็ แต่ละคะแนนเราได้ เท่าไหร่กันมาดูนะครับ ตัวนี้ถ้าผมทำการเล่น 1 นาทีก็จะได้รับ 4 คะแนนแบบนี้ เปิดทิ้งไว้ไม่จำเป็นต้องเล่นมาดูกันว่าจะสามารถรับได้ไหมก็ทำการกดคลิกที่ Play Now นะครับ เปิดมาตรงนี้เดี๋ยวเรามาเล่นสักหน่อยกันละกันนะทุกคนเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะนี่ก็เล่นไปเรื่อยๆทุกคนเล่นไปเรื่อยๆนะ นี่โอ้โหมาดูกันว่าเราจะสามารถเล่นทำภารกิจได้ไหม รวมไปเรื่อยๆทุกคนรวมไปเรื่อยๆนะ นี่รวมประมาณนี้นะ เดี๋ยวลองดูกันนะว่าคะแนนของเราเนี่ยจะโผล่ขึ้นมาเยอะไหม ตัวนี้เพื่อนๆจับเวลาได้เลยนะ นี่รวมไปเรื่อยๆทุกคน รวม100เท่าไหร่โอเคนะได้ไหมไม่ได้ป่ะทุกคน เอาแค่นี้พอ ได้อีกไหมทุกคนได้อีกไหมน่าจะไม่ได้แล้วนะค่อยๆเล่นไปเรื่อยๆนะครับเดี๋ยวเรามารอดูกันนะว่าเราจะสามารถรับได้ไหมตอนนี้ก็โฆษณาขึ้นเรียบร้อยแล้วทุกคนโฆษณาขึ้นเรียบร้อยทำการกดคลิกกาออกนะครับกดคลิกตรงนี้ได้เลย ทำการกดคลิกกาออกอีกครั้งนะครับรอพวกนี้นะครับก็จะเป็นโฆษณาที่ลัดเข้ามาได้ทุกคนหรือโผล่ขึ้นมาอัตโนมัตินะ ไม่รู้ว่าคะแนนของเราจะได้อยู่ที่เท่าไหร่นะตอนนี้ก็ยังไม่มีคะแนนโผล่ขึ้นมานะต้องรอติดตามแล้วกันว่าเราจะสามารถรับได้ไหมนะทุกคนตอนนี้นะครับผมก็ได้รับเรียบร้อยนะทุกคนแต่ไม่มีการแจ้งเตือนนะทุกคนปกติเกมนี้จะมีการแจ้งเตือนให้เรา ดูนะทุกคนว่าโผล่มาตอนไหนแต่ตัวนี้นะครับเราได้รับอยู่ที่4คะแนนนะครับทับอยู่ที่296คะแนนนะพวกนี้นะครับก็จะเป็นเกมที่เราสามารถเล่นได้ง่ายๆเลยทุกคนมาดูนี่เห็นไหมได้รับรางวัลใหม่นะครับบวกเพิ่ม4คะแนนแบบนี้เปิดทิ้งไว้ทุกคนเปิดทิ้งไว้ก็สามารถทำการหาได้แล้วทุกคนตัวต่อมานะครับก็จะเป็นการเชิญเพื่อนนะเชิญเพื่อนนี่จะอยู่ตรงนี้นะครับถ้าใครทำการเชิญเพื่อนก็จะได้รับอยู่ที่100คะแนนไม่ใช่ว่าจะได้รับทั้งหมดนะมาดูเงื่อนไขนะครับคุณจะได้รับอยู่ที่ 30% ของเงินทั้งหมดที่เพื่อนของคุณทำการเล่นได้นะมาดูกันนะครับสำหรับใครที่อยากรับเพิ่ม30คะแนนกดคลิกที่ไปตรงนี้นะครับนี่กดคลิกที่ไปตรงนี้นะทำการกดใส่รหัสนะครับรหัสของผมมีแค่นี้นะทุกคน92831035นะครับก็ทำการกดคลิกส่งเพื่อนๆจะได้รับคะแนนเพิ่ม30คะแนนตัวนี้มีอายุการใช้งานอยู่ที่3วันนะครับเพื่อนๆก็สามารถทำการใส่ลองดูได้ลองไปเล่นดูได้นะ ก็จะประมาณนี้แล้วกันนะครับลองไปเล่นดูได้นะสำหรับแอป CoinCash นะครับถอนเข้า TrueMoney Wallet เดี๋ยวคลิปหน้าจะมาอัปเดตแล้วกันนะครับแอปใหม่ๆเกมใหม่ๆก็ทยอยอัปเดตเข้ามาแล้วนะเดี๋ยวผมจะทยอยอัปเดตให้เพื่อนเล่นลองดูกันนะว่าเกมไหนเหมาะกับเพื่อนไม่ใช่ว่าจะดาวน์โหลดตามผมทั้งหมดนะครับเลือกดูดีๆเกมไหนเหมาะกับเพื่อนแอปไหนเหมาะกับเพื่อนๆนะครับใช้ระยะเวลานานไหมก็ลองพิจารณาดูแล้วกันนะโอเคสำหรับใครที่ชอบคลิปนี้หรือคลิปนี้มีประโยชน์ต่อเพื่อนอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe คลิปนี้กันด้วยคลิปนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ